วิธีตัดผมรองทรงสูงขอบขาวนะครับ หรือว่าทุกวันนี้เรียกตัดไล่เฟดนะครับ อาจารย์จะใช้หวีใหญ่ขึ้นทรงนะครับ หวีใหญ่ตั้งขึ้นทรงให้นวลกลมกลืนเสร็จแล้วก็จะ ปัดข้างล่างขาวขึ้นนะครับไถขาวขึ้นเลยปัตเตอร์เลียนเปล่าๆไถขาวขึ้นเลยตอนนี้เราจะใช้หวีสร้างทรงขึ้นไปก่อนนะครับ ปลายหวีกดให้แนบนะครับแล้วก็ดึงโยกกลับมาหาตัวเรานิดนึงใช้ตะแคงมุมปัตเตอร์เลียนเข้าไป ดูการวางหวีวางปัตเตอร์เลียนนะครับ ใช้แค่มุมนิดเดียวแล้วเราก็จะปัดขาวขึ้นไปครับ ไถขาวขึ้นลอยขึ้นไปเลยครับ ค่อยๆเผินปากปัตเตอร์เลียนขึ้นนะครับ เอียงส่วนที่อยู่ด้านบนเราจะลอยไว้นิดนึงเวลาเราปัดขาว พอไถขาวขึ้นปุ๊บเราก็จะเอาปลายหวีมาเชื่อมอีกหนึ่งครั้งนะครับ ปลายหวีมาเชื่อมอีกนิดนึงให้เพื่อให้เป็นนวลกลมกลืน จะเป็นขาว แล้วก็จะเป็นกลมกลืน นวลกลมกลืนขึ้น ปลายหวีใหญ่นี่มีค่าเท่ากับเบอร์1นะครับความหนา เราจะปัดไขขาวขึ้นเลยนะครับ ค่อยๆวางทับมือเบาๆนะครับ ฟันปัตเตอร์เลียนอาจารย์ไม่ได้โยกนะครับ ก็ตัดเบอร์0ขึ้นไปเลยครับ เสร็จแล้วก็ปลายหวีมาเชื่อม ทุกครั้งนะครับที่เราสร้างด้วยหวีขึ้นไปเรียบร้อยแล้วกลมกลืนแล้วเราพอเราปัดขาวขึ้นไป เราก็จะเอาปลายหวีมาเชื่อมอีกหนึ่งครั้ง ก่อนที่เราจะตามด้วย 0.5 นะครับ สุดท้ายเราจะจบที่ 0.5 นะครับ เพราะ 0.5 นี่จะกินลึกกว่า เบอร์1นะฮะดูวิธีว่าตอนช่วงที่เราไถขาวขึ้นนะครับค่อยๆเผินปากตะเลียนขึ้นนะครับวางนิ่งๆครับช้าๆเราต้องการความสูงแค่ไหนเราออกแบบไปเลยครับ ความสูงส่วนมากเฟดก็จะอยู่ประมาณตรงมุมขมับนั่นแหละครับแล้วก็โค้งมาหาด้านหลัง ค่อยๆเอียงปัตเตอร์เลียนแล้วก็ลอยขึ้นไป ตะแคงวางนิ่มๆไม่ต้องเป็นเหลาแรงนะครับเพราะว่า มันจะทำให้เราพลาดครับไถช้าๆนิ่งๆลองฝึกทำดูกันได้นะครับ นะครับ ปลายหวีใช้มุมปัตเตอร์เลียนสะกิดเข้าไปแค่นิดเดียวนะครับเดินปัตเตอร์เลียนให้อยู่ในหวีนะครับไม่ให้ออกนอกหวี เวลาอาจารย์ใช้ปัตเตอร์เลียนจะใช้แค่ มุมซ้ายกับมุมขวาเอียงนิดเดียวนะครับ ใช้แค่ตัดทีละนิดแต่งานจะเร็วขึ้นเองครับ ค่อยๆทำนะครับ ไถนิ่มๆเสร็จแล้วตอนสุดท้ายเราจะจบด้วย 0.5 ตอนนี้เราขึ้นด้วยหวี แล้วก็ปัดขาวแล้วก็พอขาวเมื่อไหร่ปุ๊บหวีเชื่อมเหมือนเดิมตลอดเลยครับทำแบบนี้รอบหัวครับ ขวาซ้ายทำเหมือนกันหมดเลยครับ <coughs> ตัดเหมือนกันตั้งแต่ขึ้นจรไปจนถึงด้านหลังจนถึง ด้านซ้ายขวาขึ้นขวาจบซ้ายเราจะเดินรอบเดียวแล้วก็จบเลยครับ ค่อยๆทำตอนนี้เราจะเก็บ 0.5 แล้วนะครับ 0.5 แล้วก็ค่อยๆไล่ ขึ้นไป ค่อยๆวางเบาๆครับค่อยๆลูบขึ้นไป วิธีใช้พันรอง ก็อีกด้านที่อยู่ด้านบน เราจะใช้ให้ลอยไว้นะครับตะแคงไว้นิดนึงเอียงไว้นิดเดียว เอาท้ายลงไปวางแล้วก็ สไลด์ขึ้นลูบขึ้นเป็นธรรมชาติวางเบาๆครับวางเบาๆนิดเดียว มันจะออกมาสวยเลยทีนี้ ดูนะครับลองทำดู ไม่ต้องไปเหลาแรงไม่ต้องไปทำเร็วค่อยช้าๆค่อยๆฝึกช้าๆก่อน เดี๋ยวก็จะเป็นทรง นี่คือวิธีตัดของอาจารย์นะครับ สไตล์อาจารย์วันดี ดูนะครับผลงาน